สวัสดีครับ ทิดก๋วยคนโคราชครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆ คนครับ คลิปนี้เดี๋ยวฉันจะมาอธิบายออกมาบอกเกี่ยวกับการให้นมงัวนะครับ ว่าแต่ละวันนี่งัวน้อยตัวหนึ่งตั้งแต่ออกมานี่ให้จักลิตรนะครับ ให้ไปจนถึงจักวันถึงหยุดให้นะครับ ถึงเลิกให้นมนะครับ โอเคครับ งัวน้อยตั้งแต่เกิดนะครับ เกิดออกมาปุ๊บ คาบแรกนี่ อยู่นี่เขาจะมีให้กินนมแม่นะครับ เขาจะแยกแม่เอาไปรีดนมเลยครับ เอาไปรีดนม แล้วเขาก็จะเก็บนมแรกนะครับ นมแรกหรือนมเหลืองนะครับ นมเหลืองบ้านนี้ อยู่บ้านนี้เขาเรียกโคเลสเตอรอลนะครับ โคเลสเตอรอลนะครับ เขาจะเก็บเอามาตรวจนะครับ มาตรวจว่านมมันดีไหม คุณภาพมันดีไหม ถ้าคุณภาพมันผ่าน เขาก็จะเอามาป้อน เอามาป้อนลูกวัวนะครับ มาป้อนลูกวัวนะครับ สำหรับคาบแรกนะครับ ตั้งออกมาปุ๊บนี่ ป้อนนมคาบแรกต้องเอานมเหลืองมาป้อนนะครับ ภายใน 4 ถึง 6 ชั่วโมงต้องป้อนให้ได้ 4 ลิตรนะครับ เพื่อให้ลูกงัวมีภูมิคุ้มกันต่อโรคนะครับ เวลาเจ็บเวลาป่วยจะได้มีเป็นหนัก จะได้มีตายนะครับ ที่ป้อนนมแม่ให้กินนมแม่นี่อยู่ 4 วันนะครับ ป้อนวันละ พอเราป้อนภายใน 4 ถึง 6 ชั่วโมง ป้อนนมเหลืองได้ 4 ลิตรแล้วนะครับ แล้ววันต่อไปนี่ก็จะให้วันละ 4 ลิตรคือกันครับ วันละ 4 ลิตร คือให้เช้า 2 ลิตร ให้เย็น 2 ลิตรนะครับ ให้กินนมแม่ 4 วันครับ 4 วันติดต่อกัน วันละ 4 ลิตร 4 วันครับ เช้า 2 ลิตร เย็น 2 ลิตร พอแต่วันขึ้นวันที่ 5 ปุ๊บ เขาจะเปลี่ยนนมครับ เปลี่ยนให้กินนมผงนะครับ เลิกให้กินนมแม่ เปลี่ยนให้กินนมผง ให้วันละ 4 ลิตรคือกันครับ นมผงให้เช้า 2 ลิตร ให้เย็น 2 ลิตร แล้วก็ให้อาหารเม็ดแล้วนะครับ ให้อาหารเม็ดนี่ที่ค่อยๆ หัดให้งัวน้อยกินนะครับ ให้อาหารเม็ดไปพร้อมกับนมนะครับ ที่ให้วันละสี่คาบ ตั้งแต่ให้วันที่ 5 ให้กินนมแม่นี่ตั้งแต่วันแรกที่ออกถึงวันที่ 4 นะครับ ขึ้นวันที่ 5 ที่ให้กินนมผงนะครับ นมผงตั้งแต่วันที่ 5 ไปจนถึงวันที่ 12 เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 5 ไปจนถึงวันที่ 12 วันละ 4 ลิตรคือกันครับ วันละ 4 ลิตร เช้า 2 ลิตร เย็น 2 ลิตร พอได้ขึ้นวันที่ 13 นี่สิเปลี่ยนครับ เปลี่ยนให้เพิ่มให้เป็นให้วันละ 5 ลิตรนะครับ วันที่ 13 ไปจนถึงวันที่ 20 วันที่ 13 ไปจนถึงวันที่ 20 นี่สิให้วันละ 5 ลิตร สิให้เช้า 2 ลิตรครึ่ง แล้วก็เย็น 2 ลิตรครึ่ง แล้วก็ให้อาหารเม็ด ให้อาหารเม็ดลูกวัวหัดกินไปพร้อมนะครับ ให้แบบนี้ไปจนถึงวันที่ 20 นะครับ พอวันที่ 20 ขึ้นวันที่ 21 ปุ๊บ ทีนี้จะเปลี่ยนเพิ่มให้อีกครับ ให้ 6 ลิตร ให้วันละ 6 ลิตรนะครับ บ่อนฉันอยู่นี่ พอวันที่ 21 จะให้วันละ 6 ลิตร ให้เช้า 3 ลิตร แล้วก็ให้ตอนเย็นอีก 3 ลิตรนะครับ พร้อมกับอาหารเม็ดนะครับ ให้ตั้งแต่วันละ 6 ลิตรนี่ ให้ตั้งแต่วันที่ 21 ไปจนถึงวันที่ 42 นะครับ พอให้ไปจนถึงวันที่ 42 วันละ 6 ลิตร เช้า 3 ลิตร เย็น 3 ลิตร แล้วก็ให้อาหารเม็ดไปพร้อม พอได้ขึ้นวันที่ 43 นี่จะให้เหลือลดลงมาเหลือแค่วันละ 3 ลิตรนะครับ วันที่ 43 จะลดนมลงมาให้เหลือวันละแค่ 3 ลิตร 3 ลิตร 3 ลิตรนี่ ให้เฉพาะคาบเช้าคาบเดียวนะครับ คาบเย็นจิไม่ให้ คาบเย็นจิให้อาหารเม็ดนะครับ ให้มันหัดให้กินอาหารเม็ดนะครับ ให้ตั้งแต่วันที่ 43 ไปจนถึงวันที่ 50 นะครับ 3 ลิตรนี่เด้ 3 ลิตรนี่ให้ไป ให้คาบเช้าคาบเดียวตั้งแต่วันที่ 43 ไปจนถึงวันที่ 50 นะครับ พอได้ขึ้นวันที่ 51 ปุ๊บ ก็จะลดเหลือลงมาคาบเดียวตอนเช้าคือ 2.5 ลิตรนะครับ แล้วก็ให้มันหัดกินอาหารเม็ดพร้อม ไปพร้อมนะครับ ให้ตั้งแต่วันที่ 51 ให้ 2.5 ลิตร ไปจนถึงวันที่ 55 นะครับ 2.5 ลิตร ตั้งแต่วันที่ 51 ไปจนถึงวันที่ 55 2.5 ลิตร พอได้ขึ้นวันที่ 56 ขึ้นวันที่ 56 ก็จะลดลงมาอีกครับ วันที่ 56 นี่จะให้เหลือวันละ 2 ลิตร คาบเช้าคาบเดียวนะครับ วันที่ 56 ไปจนถึงวันที่ 60 วันละ 2 ลิตรครับ พอได้ 2 ลิตรเสร็จปุ๊บ พอได้ 60 ตอนเช้าให้นมเสร็จแล้วปุ๊บนี่ ฉันจะย้ายงัวเข้ามาในคอกรวมนะครับ คอกรวมคือนี่ครับ นี่ครับ ระยะการให้นมงัวคือ 60 วันนะครับ ตามตารางนม ปริมาณนมที่ให้แต่ละวันตามที่ฉันคลิปเหมือนที่ฉันพูดเมื่อกี้นี่นะครับ นี่ครับ วันที่ 61 งัวต้องมาอยู่ในคอกรวมนี่แหละครับ เขาจะให้นมแค่ 60 วันครับ วันที่ 60 เวลาพอวันที่ 60 ฉันให้มันตอนเช้าเสร็จปุ๊บนี่ ตอนเย็นคือว่ามันให้คาบเดียวนะครับ ตอนเย็นมันไม่ได้ให้นมแล้วเนาะ พอได้ให้นมเสร็จตอนเช้าฉันก็จะย้ายเข้ามาเลยครับ เข้ามาในนี้เลยครับ นี่ครับ นี่คือคอกรวมครับ เขาจะขังไว้ในคอกรวมนี่ คอกหนึ่งเขาจะขังไว้เจ็ดตัวนะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับพี่น้อง มันมีล็อก คอกหนึ่งมันมีล็อกอยู่เจ็ดล็อกนี่ครับ เวลาหมอจิมาฉีดยาฉีดไอ จิมาหัดให้มันกินอาหาร หัดให้มันยื่นคอออกมากินอาหารข้างนอกนะครับ นู่น อันนี้คืองัวมันกินเป็นแล้วครับ ถ้าคอกแรกจิมาไว้ตรงนี้ ฉันจะพาไปดูพี่น้อง อันนี้เพิ่งได้ย้ายมาเลย วันนี้สองตัว เมื่อวานนี้สองตัว วันก่อนวันหนึ่งครับ ตอนเลิกนมทีแรกนี่มันจิร้องนะครับ มันจิร้องหิวนม มันร้องหิวนมนะครับ มันไม่ชินเนาะ มันเคยได้กินนมครับ นี่ครับ คอกแรกนี่ที่ไม่มีที่ล็อกนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นงัวใหม่ มันยังไม่รู้ว่าอาหารอยู่ตรงนี้ มันยังมีกล้ามายืนกินอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องให้เวลานิดนึงครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ พอวันที่ 61 งัวจะต้องมาอยู่นี่แหละครับ นี่ครับ มันจะไม่มีล็อก เห็นไหม ช่องนี้มันจะไม่มีล็อกครับ แต่ว่าคอกสองมันจะมีล็อกครับ เดี๋ยวให้มันกินอาหารเก่ง ให้มันรู้ว่าต้องกินอาหารอยู่ตรงนี้ปุ๊บ ฉันก็จะย้ายจากตรงนี้มาเข้าตรงนี้ แล้วก็หัดให้งัวมันยื่นคอออกมากินนะครับ งัวถ้ามายืนตรงนี้มันจะยากนิดนึงเนาะพี่น้อง นี่ครับ เวลามันก้มปุ๊บ มันจะปิดแบบนี้ครับ แล้วทีนี้งัวบางตัวมันออกไม่ได้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ มันไม่รู้ต้องมายกคอขึ้นแล้วก็ดันครับ เวลาหมอมาฉีดยา มันจะมีเดือยแบบนี้พี่น้อง เห็นไหม เห็นเดือยแบบนี้ไหมครับ เองก็กลับตรงนี้ มันเป็นที่กลับตรงนี้ครับ ดู นี่ครับ เองก็กลับเดือยขึ้นครับ นี่ครับ หมุนไปทางนู้น เดือยมันก็จะขึ้น เวลางัวเองมันก็เปิดอยู่อย่างนี้เนาะพี่น้อง เห็นไหมครับ เวลานั้น เวลางัวก้มไปกินปุ๊บ มันก็จะไปแบบนี้ปุ๊บ แล้วมันก็จะติดล็อก ติดล็อกอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ เขาเอาไว้แบบให้หมอ เวลาหมอมาฉีดยาครับ มันจะได้ง่ายเนาะครับ เขาจะใส่ไว้คอกละเจ็ดตัวครับ เพราะว่ามันมีคอกหนึ่งมันมีแค่เจ็ดล็อกนะครับ เจ็ดตัว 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 ยาวไปหมดครับ นี่แหละครับ คืองัวแต่ละช่วงอายุกินนมเท่าไร แต่ละวันกินนมจักลิตร แล้วก็กินไปถึงจักวันนะครับ นี่แหละ นี่แหละ ทำแบบนี้แหละครับ อยู่ประเทศนี้เขาก็ทำแบบนี้ ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาให้นมให้อะไรปริมาณเหมือนกันกับฉันไหมครับ อันนี้ฉันก็ไม่รู้ แต่ว่าที่ฉันทำอยู่นี่เขาให้แต่ละวันเขาจะให้นมตามอายุแบบนี้แหละครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ สวัสดีครับ